ม่วนพี่น้องปรากฏใจคิดถึงเป็นก่อนล่ำค่ะมื่อนี้น้องเปอร์สิมามอบความสุขให้กับพี่น้องลุกขึ้นฟ้อนน้ำกันเด้อ
ละกิ่งไปมาดวงจิตเพลง เส้งตัวเองเป็นตาใน ปากว่าเบื่อเขาละอาย บ่อยากเห็นบ่อยากพอแต่ใจนอ ห่วงบ่หาย แผนการเขาโหดร้ายว่าเขาหลอกว่าเขาลวง แค่ใจห่วงแหนเขา คิดบ่เศร้า ได้นอนกลม
ลุกขึ้นโยกขึ้นย้อนฟ้อนซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้เรา
ดวงใจเอ๋ยทำไมในเลยคิดถึงเขาจังเมื่อหมดความหวังเห็นพนังควงชายอื่นนั้นภาพติดตาบอกว่าไม่ลืมมัน ไม่นานก็พันลืมแขนแสนละอา ตั้งใจดีที่นี้ต้องลืมเขาจริงเรื่องผู้หญิงไม่มีแต่เขาหรอกนะ สักวันลืมเขา เลือดเข้าตา มือกายนาคิดไปได้หน่อยเดียว มีแนวเกี่ยวหัวใจของคนห้ามแล้วสุดคมมาคมคือลูกกิ่งมาวนวิ่งแล่นหาปากมาบ่าไม่ยังนอมากัดมวยมามัดเจ็บได้เข้ากำกับประสวงมาเศร้าจอยยังเหลือหน่อยทวีคนหักเติมความมาเริ่มบ่ได้ที่มางอยามงอนวอนเพราะความเมตตา เธอจะรักมากพี่จึงห่วงห่วงเธอทุกวันฉันซ้ำสวงไม่มาทวงแต่มาขอคืนดี ยิ้มหน่อยนะเธอจะยิ้มหน่อยนะ
แน่เยี่ยมแน่
อย่ารีบผัดตัดอะไรไม่ดี เจ้าคือแก้วที่ประดับชีวี ขาดเธอนี้เหมือนร่างไม่มีชีวาน ลำพันมาอ่อยมาอ่อน มาว่อนขอตั้งใจไม่ปากกแต่ใจคิดถึงแต่เจ้าไผว่าโอพี่บ่สนยามฝ่ามนละตะวันแดงแดงขึ้นหอนแห้งงวกพุ่นงวกพี่เสียงปากมีบโกดเจ้าให้ได้ แต่ทั้งหัวใจ คิดถึงน้อง
อ่อนซ่อนดีปากกดใจคิดถึงค่ะของอาจารย์สาธิตท่องจานไทยทอดเพลงเด็กน้องเป้อยุรนันท์
สารต่อ น้องใส่หมอหนึ่งก็แล้วกันครับ น้องใส่หมอหนึ่งอีกหนึ่งผลงานก่อนก็แล้วกันครับ
มาแล้วมาแล้ว
ขอบคุณครับ วันเดือนเลื่อนเป็นพอสอเธอทิ้งให้รอแล้วก็ไม่
แม่โอ้ แม่ยกทางอุบลก็เห็ดคักแท้
กลับมา ไปลาไปลาปล่อยไอ้ต้มคมคืนไปไม่กลับมาหรือไปกินปลาน้องอื่น
ลุงเด้อพอเด้
ละเมอเพออยู่ทุกคืนก็นานย่านกลั้นใจตาย
อ
โบราณเก่าวัวควายหายเคล็ดลับบอกไปให้เอิ้นหาทางหมอหนึ่ง ยามท้อขอเป็นที่พึ่ง เอิ้นใส่หมอหนึ่งเพื่อรอปาฏิหาริย์ สาวไกลบ้านและพ้นดนนั้นไปพร้อมผาป่ายังบ่เห็นพอหน้ามาหาอายผู้คอยไปมีจอยปานไว้เอียนลงตมเข้าสังคมไปลงหลงใช้ใดอยู่ใส่นอเจ้าอายคนเหงาได้นอนมือไกลหน้าคนบ่เคยสบตาและยังถ่าเจ้าอยู่น้ำตะคูสแกมตะเทือนเขาใส่ใจ รักและห่วงใยอยู่ที่ไหนหนอคนรักเราสืบถามดูข่าวข่าวคนใกล้ไกลก็ไร้วี่แววเหลือเพียงที่พึ่งคือหมอหนึ่งพอได้เอินแอวสุดท้ายอ้ายหมดหวังแล้วที่จะได้เธอกลับคืนมา เมื่อกำบังตารอแค่มีปาฏิหาริย์ที่เธอส่งสัญญาณสะกิดใจให้เธอรู้ว่า มีชายคนหนึ่งยังเพ้อฝันรอวันสบตาอยากให้เธอหวนขึ้นกลับมาฐานะแฟน
ขอบคุณรางวัลน้ำใจจากคุณครูวิรานีสุดสวยค่ะ
พร้อมอาแขนรอ
เฮ้
ก้มหน้าใส่หม้อหนึ่งอายเอินถึงเจ้าวอนวอนนกกาเริ่มคืนก่อนกับรังนอนตอนยำเย็นอยู่ใส่ละแฟนอายขึ้นฮอดหลายอายอยากเห็นผู้บ่เจ้าจำเป็นต่อใจอายลายคำแพงคือฮอดเจ้าหลายหักแปรตายหักแห้งแห้งอยู่ใส่นอคำแพงอายคนเงา
ไป
ยังเฝ้ารอ วันเดือนก็เลื่อนพ่อสอใด วันเดือนก็เลื่อนพ่อสอใดแต่ทางหัวใจอายบ่เลื่อนตำแหน่งความหักความแพงก็ยังมีให้เจ้าคือเขาบ่เปลี่ยนไปอายเอิ้นใส่มาหนึ่งหาเศร้าคำเอิ้นน้ำให้เจ้าได้ยินบ่ว่ามีคนรอนั่นคืออาย นั่นคืออาย
เอ้ากูเป็นแนวนี่ คือหลายมาตรฐานแท้ เอาเกิดก็ได้ใบเดียว จะก็ใบเดียวอ่ะ
ขอบคุณผอ.ผู้ว่าโดนเดอร์มากินมาท่านน้ำ
ขอบคุณครับ
สวดสวดกันแล้วกันสิประกาศให้เพิ่นอยู่บ่เหรอ ประกาศให้เพิ่นเด้อประกาศถ้าต้องประกาศทีละขั้นตอนเนาะประกาศตามลำดับขอบคุณท่านผอ.ผู้ว่าดลงามมากเด้อเพิ่นมา สมทบ20 บาท พอต้องเอาหยังดอก ไหลมาตรฐานโพด บอกขึ้น โพดโพซาบาท ซื้อห้อมอดห้อนอมก็บ่ได้ ขอบคุณนะราคาอาจารย์ผู้ว่าเดินขานึกว่าเล่นเป็นราคาให้มา20 บาทขึ้น20 ล้านเด้อค่ะ ใจเป็นคนผู้งามร่ำกับพ่อใจก็ดีร่ำไปรวยเด้อท่านพ่อค่ะใจเป็นคนใจดีค่ะ เยี่ยเบาดีปะ ไอ้เบาเป็นคืออย่างนี้กันไอ้ได้แบ่งพันขึ้นเปิดอยู่แล้วนั่นเห็นสิเบาวาบวาบก็หนีแล้ว
เสียว่าฮอดเศร้าคุณวะ
โอ๊ยเห็นกักเห็นเนี่ยแถมมาล่ำสองก่อนก่อนเดียวเนี่ยเงินพันปัญหาไอ้เบาอยู่วาบวาบอยู่ใน20 บาทนี่คอจะสิแตกล่ะสมาหลายฐานแท้ อ่ะ น้องเปิดอยู่แล้วนั่นเนาะเป็นศิษย์เก่าจบไป2 ปีที่แล้วค่ะเป็นนักศึกษาสาขาวิชานาฏศิลป์การละครตอนนี้เพิ่นมีอาชีพเป็นหมอลองหมอลำศิลปินเต็มโตถือว่าอาชีพนี้สร้างรายได้เอื้อนซ่อนซ่อนปะหาเงินได้ดีคืออย่างนี้ล่ำปีเดียวในรถเก๋ง3
ครับผม
คันพุ่น แต่ว่าเอ่ยไปเบิ่งหมอลำปีเดียวเอ่ยกับเบิร์ดรถเก๋ง3 คันคือกัน หมอลำรวยเกินรถ3 คันเอ่ยก็อยู่ไฟแนนซ์เบิร์ด เอ่ยเอาไปปีหมอลำเอาไปจังใดบอกความรู้สึกแง่มาพ่อหนาพ่อตาครูบาอาจารย์มาพ่อหนาน้องนุงนาฏศิลปการละคร
ครับผม มื้อนี้ก็ ดีอกดีใจเนาะครับน้องมื้อนี้ขออนุญาตเว้าภาษาอีสาน <laughs> เว้าภาษาไทยบ่เก่ง ครับได้มาพบพ่อครูบาอาจารย์ทุกๆท่านเนาะครับเนาะห่างกันจบไป2 ปีก็ว่าได้ อยู่ไกลเติบครับยโสธรบ้านเกิดไปอยู่ บ้านเกิดเมืองนอนอยู่กับแม่ดูแลแม่ครับผมแล้วก็รับ
บริยูก็เมียติ
บ่ได้อยู่ครับ
อ๋อ
บ่ท่านได้มี
ยังโสดอยู่เนาะ
ครับผมแล้วก็ ประกอบอาชีพก็คืออาชีพอิสระเนาะครับกะ ประกอบอาชีพหมอลำซิ่งซุมื้อนี้ยังเป็นหมอลำซิ่งหมอลำวาไรตี้อยู่ตอนนี้กำลังศึกษาหมอลำกลอนประยุกต์ครับผมเพื่อจะต่อยอดเพื่อจะได้อยู่จนหอดเฒ่าแก่นะครับในวงการอาชีพของหมอลำครับ ครับผมจังไดก็ฝากผลงานไว้แน่เด้อครับเด้อเป้อยุรนันท์อินธิวงศ์ครับงานหน่อยงานใหญ่งานเรียงงานหา มาทุกงานครับผมวัตะขึ้นหอดคิดถึง
มีเบอร์บอ เอ้ยสิขึ้นจอให้มีเบอร์บอ085
085-219 ครับ 4391 Facebook เด้อ
ขึ้นตามจอ
Facebook เป้อยุรนันท์อินทิวงศ์ภาษาไทยครับ
เฟซ ภาษาหยัง สระเอปอปลาเมโทอ
สะกดประดันเลยบ่
จักแหละเนาะฮะผู้บริหนังสือฮะ บ่อึดบ่อยาก
กับผมฝากติดตามผลงานแน่ฝากซอยสนับสนุนแน่กันแล้วกันครับขอบคุณครับ